อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับ opposite นะคะอ่านั่นก็คือคำที่ตรงกันข้ามนะคะอ่ามีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ <coughs> อ่าคำแรกนะคะ tall short อ่านั่นก็คือสูงกับเตี้ยนะคะคำที่ตรงกันข้ามกันนะคะ front อ่า front ก็ก็ต้องคู่กับ back นะคะ หน้าแล้วก็หลังนะคะอืมต่อไป long <coughs> and short อ่า long แปลว่า ยาว short แปลว่าสั้นนะคะ ต่อไป
นั่นครับ
<coughs> นะ low กับ high นะคะ นั่นก็คือต่ำกับสูงนะคะ
สูง
ต่อไป fat and thin fat and thin ก็คือ fat ก็คืออ้วนนะคะ อ้วน อ้วนกับอ่ากับ thin thin ก็คือผอมนะคะ <coughs> ต่อไปนะคะ ต่อไป hard กับ soft นะคะ soft อ่า hard ก็คือหนักนะคะ work hard ก็คืองานหนัก อ่า ก็คือ soft work work soft ก็คืองานที่เบาๆนะคะ hard ก็คือหนัก soft ก็คือเบานะคะ ต่อไปนะคะ <coughs> slow and fast นะคะ slow slow คือ คืออะไรคะ slow คือช้า อ่า fast ก็คือเร็วนะคะ ต่อไป wet and
ก็คือเร็ว
อ่า wet and dry นะคะ wet ก็คือเปียกนะคะ เปียกฝนนะคะ อ่า dry ก็คือแห้งนะคะ
Dry แห้ง
ต่อไป hot กับ cold นะคะ
ร้อน
อ่า ร้อนกับ
เย็น
เย็นใช่ไหมคะ ต่อไป big and small
ใหญ่กับเล็ก
อ่า ใหญ่กับเล็กนะคะ big เอลูกบอลนี่ไหมคะ big and small นะคะ ใหญ่กับเล็ก ต่อไป dirty and clean
สกปรกกับสะอาด
อ่า dirty ก็คือสกปรก clean ก็คือสะอาดนะคะ ต่อไป day มี day แล้วต้องคู่กับ
กลางวันกลาง
night นะคะ day and night day ก็คือกลางวัน night ก็คือกลางคืนืนะคะอ่า
กลางค น
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่าซ่อนนะคะ ภาษาไทยคุณครูจะซ่อนให้นักเรียน ให้นักเรียนดูแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นเองบนจอ อ่า อันดับแรกนะคะ ถ้ามา tall แล้วนักเรียนต้องคู่กับอะไรคะ
เรา
อ่า short นะคะ short ที่แปลว่าเตี้ยนะคะ หรือ short ที่แปลว่าสั้นก็ได้ อ่า ในที่นี้ถ้า tall ก็ต้องคู่กับ short ที่แปลว่าเตี้ยนะคะ สูงกับเตี้ยนะคะ ต่อไปถ้ามี fat นะคะ มีคนอ้วนก็จะต้องมี
คนผอม
ผอม fat and and อะไร
Thin ครับ
Thin very good ต่อไป long ถ้ามี long long ที่แปลว่ายาว
ยาว
ก็ต้องคู่กับ
สั้น
short ที่แปลว่าสั้นใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะ
สั้น
ต่อไป <coughs> big
Big ใหญ่ครับ
อ่าใหญ่ต้องคู่กับ
Small เล็ก
small เล็กอ่า very good
Small
ต่อไป slow
Slow ช้า
อ่าต้องคู่กับ
Fast
อ่า fast อ่า fast นะคะ ที่แปลว่าเร็วนะคะ
เร็ว
ต่อไป day ต้องมี day แล้วก็ต้องมี
มี night ครับ
มี night very good ถ้ามี small ต้องมี
Big ครับ
big very good ถ้า cool ต้องคู่กับ
Hot
อ่า hot นะคะอ่า cool ที่แปลว่าเย็นต้องคู่กับ hot ที่แปลว่าร้อนนะคะ opposite นั่นก็คือคำที่ตรงกันข้ามนะคะคำที่ตรงกันข้าม slow คู่กับ fast นะคะ wet คู่กับ dry wet ก็คือเปียกใช่ไหมคะ คู่กับ dry ที่แปลว่าแห้ง
แห้ง
ต่อไป hot hot ที่แปลว่าร้อนต้องคู่กับ
ร้อน
เปียก
cold ที่แปลว่าเย็นนะคะ
เย็น
ต่อไป dirty
Hot ร้อน
อ่า dirty ต้องคู่กับ
แปลว่าเย็น
clean นะคะ dirty มี dirty แล้วก็ต้องมี
สกปรก สกปรก
clean นะคะ ต้องมี clean อ่า
Clean
โอเค อ่า วันก่อนคุณครูให้นักเรียนเขียนลงในสมุดแล้วใช่ไหมคะ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด อ่า draw a line to match each word to its opposite นั่นก็คือให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะ วาดเส้นจับคู่นะคะ ระหว่างคำแล้วก็คำที่ตรงกันข้ามของมันนะคะอ่า word to its opposite นะคะ นั่นก็คือคำคำคำนั้นกับคำที่ตรงกันข้ามกับคำนั้นนะคะอ่าข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูให้คำว่า <coughs> ข้อที่หนึ่งคุณครูให้คำว่า front อ่าต้องคู่กับอะไรคะ
คุณอาคุณนายทำสองแบบฝึกหัด
ครูกับ back ครับ Back ครับ
ก่อนฝึกหัดเดียว
Back ครับ
อ่าคู่กับ back นะคะ นักเรียนก็ลากเส้นจับคู่มาได้เลย เดี๋ยวนะประเด็นอ่าสมมุติว่า front นะคะ front ใช่เขียนเลยค่ะ
เขียนเลยไหมครับ
คู่กับ back นะคะอ่าแบบนี้เลยนะคะ นี่ตัวอย่างที่คุณครูโยงเส้นให้ ข้อที่สอง low low ต้องคู่กับอ่า high หรือว่าอะไรคะ หรือว่า nice หรือว่าอะไรคะ หรือว่า soft หรือว่า clean หรือว่า big อ่าต่อไป hard hard ต้องคู่กับอะไร ข้อที่สี่ small ข้อที่ห้า tall ข้อที่หก wet ข้อที่เจ็ด day ข้อที่แปด dirty อ่านะคะ ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูถ่ายแล้วก็ส่งในกลุ่มก็ได้นะคะ
ก็ต้องเขียนวันที่นะคะ
อ่ะเขียนค่ะนักเรียนเขียนวันที่ถูกไหม
ถูก
อ่านี่เป็นการบ้านที่คุณครูคุณครูให้ทำนะคะ
ค่ะ